สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผม และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า ห้า อันดับจระเข้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าหากว่าเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตอยู่ในยุคจูราสสิกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องคิดถึงเจ้าจระเข้เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าจระเข้นะครับผมถือว่าเป็นสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวและเป็นอันตรายกับคนเป็นอย่างมากนะครับผมนั่นก็เพราะว่ามันสามารถกินทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนั่นเอง แน่นอนว่าถ้าเป็นแค่จระเข้ธรรมดาธรรมดานะครับผมหลายๆคนก็กลัวจนไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ใกล้มันแล้ว แต่จระเข้ที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะแต่ละตัวนี้ใหญ่เบิ้มเลยทีเดียว และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับจระเข้แล้วล่ะก็ ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับจระเข้ที่มีชื่อว่าเจ้าใหญ่ ซึ่งเจ้าใหญ่นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมในฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ส่วนคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้นะครับผมว่าปัจจุบันเจ้าใหญ่ยังอยู่ในฟาร์มแห่งนี้หรือเปล่า และมีจระเข้ที่ใหญ่กว่ามันไหมนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่ากับห้าอันดับจระเข้ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ อันดับที่ห้าบลูตัส สำหรับเจ้าบลูตัสถือว่าเป็นหนึ่งในจระเข้นักล่าสุดโหดระดับโลกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และหนึ่งในเอกลักษณ์ที่ทำให้เราสามารถจำมันได้นั่นก็คือมันเป็นจระเข้สามขา ซึ่งว่ากันว่าขาหน้าของมันนะครับผมหายไปข้างหนึ่งเนื่องจากได้เกิดการต่อสู้กับปลาฉลามหัวบาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับผมเจ้าบลูตัสก็เป็นผู้ชนะ และเจ้าบลูตัสเองก็ถูกพบเห็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมซึ่งมันถูกจับภาพได้จนกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้เจ้าบลูตัสก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติปกติของมันต่อไป และขนาดความยาวของเจ้าบลูตัสนะครับผมก็อยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เจ้าบลูตัสก็เลยมาอยู่ในอันดับที่ห้าของเรานะครับผมเอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่สี่ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สี่บูจางเซนังสำหรับเจ้าบูจางเซนังนะครับผมไม่ใช่จระเข้ทั่วไปเพราะว่ามันเป็นจระเข้น้ำเค็มขนาดใหญ่ที่ทรงพลังมาก และมันมีจุดเด่นที่หลังนะครับผมที่มีสีขาวชัดเจน ซึ่งความยาวของเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ ห้าจุดแปดแปด เมตร และประวัติของเจ้าจระเข้ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับผมได้ทำการฆ่าคนและกินไปแล้วมากมายเลยทีเดียว ซึ่งในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับผมได้มีการจดบันทึกว่าเจ้าบูจางเซนังได้โจมตีมนุษย์ถึง สิบสี่ ครั้ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของมันนะครับผมยังคงเป็นตำนานเล่าขานจนถึงปัจจุบันนี้ และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมเจ้าจระเข้ที่ยาวเกือบ ยี่สิบ ฟุตก็เลยมาอยู่ในอันดับที่สี่ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับผมเอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่สามของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สาม เจ้าใหญ่ สำหรับเจ้าใหญ่นะครับผมหลังจากที่ได้รับการเปิดตัวว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพัน ซึ่งตอนนั้นนะครับผมเจ้าใหญ่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น และในตอนนั้นมันยาวถึง หก เมตรนะครับผมหรือว่า สิบเก้า ฟุต แปด นิ้ว และมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งหลังจากที่มีการบันทึกสถิติได้ไม่นานนะครับผมชื่อของเจ้าใหญ่ของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการก็ได้เงียบหายไปจนมีข่าวลือต่างๆนานานะครับผมเกี่ยวกับเจ้าใหญ่ว่ามันตายแล้วแน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ติดตามเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับผมก็จะไม่รู้ว่ามันตายหรือหายไปไหนกันแน่มีการยืนยันว่าเจ้าใหญ่ได้ถูกซื้อนะครับผมโดยเศรษฐีอเมริกาจากเจ้าของฟาร์มจระเข้ Alligator Adventure ซึ่งมันถูกซื้อตัวไปในปี สองพันสอง นะครับผมและก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นยูตานซึ่งในฟาร์มแห่งนี้เองปัจจุบันนะครับผมก็ได้รับฉายาใหม่ว่าเป็น King of Cross หรือว่าแปลตรงตัวก็คือราชาแห่งจระเข้และก็ต้องยอมรับว่าในเวลานี้นะครับผมเจ้าใหญ่ของเราได้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์แห่งรัฐเซาท์แคโรไลนาไปแล้วซึ่งในปัจจุบันนี้เองนะครับผมเจ้าใหญ่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่นั่นเองและความยาวที่วัดได้ล่าสุดนะครับผมก็ยาวถึงหกเมตรแล้วและด้วยเหตุนี้จึงทำให้เจ้าใหญ่หรือว่ายูตานของเรานะครับผมมาอยู่ในอันดับที่สามแบบสบายๆเลยก็ว่าได้เราไปต่อกันที่อันดับที่สองของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สอง Dominator ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมมีข่าวว่ามีเจ้าจระเข้ที่มีชื่อว่า Dominator นะครับผมขึ้นมาทาบรัศมีเจ้าบรูตัสซึ่งจระเข้ Dominator ตัวนี้นะครับผมถูกวัดความยาวอย่างไม่เป็นทางการถึง หกจุดหนึ่ง เมตรเลยทีเดียวซึ่งเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับผมได้โชว์ฟอร์มด้วยการที่กระโดดลอยตัวเหนือน้ำเกือบถึงกันศาสตร์ของเรือท่องเที่ยวที่ใช้ชมจระเข้เลยนะครับและก็ต้องบอกว่าการปรากฏตัวของเจ้า Dominator นะครับผมปรากฏตัวไม่ไกลจากจุดที่เจ้าบรูตัสอาศัยอยู่จึงทำให้มีคนสันนิษฐานกันว่าเจ้า Dominator และบรูตัสนะครับผมถือว่าเป็นคู่อริกันในเรื่องของการแย่งความเป็นเจ้าถิ่นในสายน้ำแห่งนี้และด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมจึงส่งผลให้เจ้า Dominator มาอยู่ในอันดับที่สองของเรานั่นเองเอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่หนึ่งของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่หนึ่งโลลองสำหรับเจ้าโลลองนะครับผมได้ชื่อว่าเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งจากการวัดนะครับผมมันมีความยาวถึง หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตรเลยทีเดียวและเจ้าโลลองยังมีน้ำหนักตัวถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับผมหรือว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์นั่นเองและในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสอง เจ้าโลลองก็ได้รับการรองรับอย่างเป็นทางการจาก Guinness World Record นะครับผมหรือว่า Guinness Book ว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมก็มีเรื่องน่าเสียใจเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าโลลองได้จากเราไปด้วยอาการป่วยจนตอนนี้นะครับผมถ้าหากว่านับเฉพาะจระเข้ที่ถูกวัดขนาดอย่างถูกต้องและยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือเจ้าใหญ่นะครับผมจระเข้สายพันธุ์ผสมของไทยนั่นเองและทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือห้าอันดับจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอนว่าในโลกของเราใบนี้นะครับผมเชื่อว่ายังมีจระเข้ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับผมที่เรายังไม่ค้นพบและก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมก็ขอประกาศข่าวดีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับจระเข้สายพันธุ์ไทยให้ทุกคนได้ทราบกันเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับผมได้มีภาพถ่ายจระเข้น้ำจืดนะครับผมจระเข้สายพันธุ์ไทยจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานถือเป็นการค้นพบที่น่าดีใจนะครับผมเพราะว่าจระเข้เหล่านี้นะครับผมกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาตินั่นเองถือเป็นเรื่องดีและข่าวดีนะครับผมที่นำมาฝากกันในวันนี้แน่นอนว่าก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ